สวัสดีครับ ผมณัฐชนนนะครับ วันนี้ครับผมพามาดูที่ดินแปลงวิวสวยอีกหนึ่งแปลงนะครับผมด้านหลังของผมนะครับจะมีวิวเขาเรียงรายเลยนะครับ ที่แน่ๆหนึ่งในลูกนั้นนะครับจะมีวิวเขาทะลุอยู่นะครับ มองเห็นช่องโหว่ของภูเขาเลยนะครับผม ที่ดินแปลงนี้ครับนอกจากด้านหลังตรงด้านนี้แล้วนะครับ จะเห็นวิวเขานะครับ ทางด้านขวามือของผมนะครับ ก็คือทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ทางด้านนั้นน่ะจะมีวิวเขาที่เป็นสนามกอล์ฟจอมบึงนะครับทำให้เรามองเห็นวิวเขาที่อยู่ด้านหน้าที่อยู่ด้านฝั่งถนนลาดยางด้วยนะครับผม ที่ดินในโครงการนี้นะครับบอกได้เลยนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสิบแปด แปลงขายดีมากนะครับเหลือเพียงแค่ แปด แปลงเท่านั้นนะครับผมส่วนทำเลที่ตั้งนะครับจะอยู่ที่หมู่ สิบ ครับตำบลปากช่องอำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีครับใกล้กับถนนทางหลวงชนบท สี่ศูนย์สองเก้า นะครับเพียงแค่ เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นนะครับผม ในโครงการนี้นะครับตอนนี้ที่เหลือ แปด แปลงนะครับจะเป็นแปลงละ หนึ่ง ไร่ หนึ่ง งานนะครับผมแล้วก็มีแปลง สอง ไร่นะครับอยู่ หนึ่ง แปลงนะครับแปลงที่ยังคงเหลืออยู่นะครับก็คือแปลงตั้งแต่ บี สอง นะครับจนถึงแปลง บี แปด ครับซึ่ง บี สอง ถึง บี แปด เนี่ยเป็นแปลงละ หนึ่ง ไร่ หนึ่ง งานครับมีหน้ากว้างของแต่ละแปลงนะครับอยู่ที่ สิบเก้า เมตรกว่าๆหน่อยนะครับส่วนความลึกนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตรนะครับผมหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับในแต่ละแปลงนะครับราคานะครับเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่น เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไปอีกแปลงหนึ่งแปลงสุดท้ายเลยนะครับนั่นก็คือแปลง บี เก้า ซึ่งแปลง บี เก้า เนี่ยจะมีหน้ากว้างนะครับอยู่ที่ประมาณราวๆสิบเอ็ด เมตรนะครับผมส่วนในเรื่องของความลึกนะครับจะอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งร้อย เมตรครับแต่ว่าด้านท้ายนะครับของแปลง บี เก้า เนี่ยตูดจะบานนิดนึงนะครับอยู่ราวประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับแปลงนี้ครับเนื้อที่อยู่ที่ สอง ไร่นะครับผมราคาขายนะครับเพียงแค่ แปดแสน เท่านั้นนะครับผมในโครงการนี้นะครับอยากจะบอกว่าเราจะมีสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่เนี่ยคือถนนสาธารณะหินคลุกนะครับที่เรายกให้กับ เป็นของหลวงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของไฟฟ้านะครับผมเดี๋ยวจะมีไฟฟ้าขยายมาให้ถึงหน้าแปลงเนี่ยทุกๆแปลงเลยนะครับซึ่งตอนเนี้ยเราได้ติดต่อให้ไฟฟ้านะครับมาสำรวจเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็พูดถึงน้ำประปานะครับเป็นน้ำประปาหมู่บ้านครับนี่เลย ท่อประปาเดินมารอไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ยังมีตัวเนี่ยแนวเขตที่เรายื่นแบ่งแปลงนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจที่ดินในโครงการนี้นะครับผมแปดแปลงสุดท้ายแล้ว อย่ารีรอนะครับผมเพียงแค่แปลงละ ห้าแสนห้าหมื่น เท่านั้นเนื่องจากว่าโครงการนี้นะครับเราไม่อยากให้ราคาเนี่ยมันกระโดดไปไกลนะครับผมก็เลยไม่ได้ล้อมรั้วให้นะครับผมราคานี้นะครับพร้อมน้ำประปาไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของถนนสาธารณะด้านหน้าที่เป็นหินคลุกให้แต่ยกเว้นเรื่องของการล้อมรั้วนะครับที่เราไม่ได้ทำให้ลูกค้าท่านไหนนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะได้การล้อมรั้วเนี่ยอาจจะแจ้งเราอีกทีนึงก็ได้นะครับผมแล้วก็ แปลงเนี้ยอย่างที่เราเห็นนะครับตอนเนี้ยที่ผมยืนอยู่นะครับเนื่องจากว่าดินตรงบริเวณแถวนี้นะครับจะมีสภาพที่เป็นหินอยู่บนพื้นผิวเนี่ยเยอะมากนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่ตั้งใจจะมาปลูกบ้านพักอยู่อาศัยนะครับแล้วก็ทำเป็นแนวสวนนะครับแบบมีต้นไม้ให้ร่มรื่นนะครับจัดตกแต่งสวนเนี่ยสามารถทำได้สบายๆเลยนะครับแล้วด้านล่างเนี่ยพื้นดินเนี่ยก็จะแน่นมากด้วยนะครับแต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะซื้อมาเพื่อทำการเกษตรแบบจริงจังอันนี้ผมขอไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่าด้วยสภาพตามที่เราเห็นเนี่ยก็คือว่าจะมีหินเยอะอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจที่ดินแปลงเนี่ยในเรื่องของการเดินทางนะครับสะดวกสบายมากเพียงแค่ประมาณราวๆสองชั่วโมงเท่านั้นจากกรุงเทพนะครับเพราะว่าระยะทางห่างจากกรุงเทพเนี่ยอยู่ประมาณนะครับหนึ่งร้อยสิบสองกิโลเมตรนะครับแล้วก็วิ่งตามเส้นถนนทางหลวงชนบทนะครับทางที่จะไปจอสวนผึ้งนะครับนั่นก็คือเส้นถนนสามศูนย์แปดเจ็ดหรือว่าราชบุรีผาปกนั่นเองนะครับของเราจะอยู่ห่างจากเส้นถนนราชบุรีผาปกเนี่ยเพียงแค่เจ็ดกิโลเมตรนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปั๊มน้ำมันปตท.โรงพยาบาลนะครับในรัศมีเจ็ดกิโลเมตรเนี่ยท่านสามารถหาได้ใกล้ๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของตลาดนะครับเป็นตลาดใหญ่นะครับตลาดสดของจอมบึงหรือว่าสถานที่ราชการต่างๆนะครับแบงก์ธนาคารโรงเรียนนะครับอยู่ในรัศมีประมาณราวๆสักเก้ากิโลได้นะครับผมก็ถือว่าสะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่อยากได้ที่ดินวิวสวยๆแบบนี้นะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับในที่ดินแปลงแบ่งของโครงการนี้นะครับให้โทรติดต่อหาผมณัฐชนนท์ครับศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม นะครับผมแล้วก็สำหรับการติดตามรับชมข่าวสารต่างๆนะครับสามารถติดตามรับชมได้ที่ช่อง YouTube Channel นะครับบ้านและที่ดินทำเลดีหลังจากการกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารในการแจ้งเตือนนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาซื้อหรือฝากขายนะครับส่วนวันนี้ผมณัฐชนนท์และทีมงานจากลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย